ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOL Wild Rift เป็นการรีวิวทุกตัวในเกมเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Aatrox นะครับมาดูกัน โดย skill ติดตัวของ Aatrox เนี่ยก็คือ จะเสริมพลังให้การโจมตีครั้งต่อถัดไปทุกๆ 13 วินาทีครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะพอโจมตีปุ๊บก็จะเป็นการแบบแทงไปนะ ถ้าเป็นการโจมตีปกติก็จะเป็นการใช้ดาบฟาดนะ แต่พอครบอันนี้ปุ๊บ ครบตาม passive ปุ๊บก็จะเป็นการแทงอย่างนี้เลยนี่ ส่วน skill ที่หนึ่งมันก็จะเป็นการฟันสามครั้งนะ ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้ ครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามอย่างนี้นะ ก็เท่ดีใช้ได้นะ นี่โอ้โหประมาณนี้นะอ๋อโคตรเท่เลย เอาไหมเหมือนถ้าอยู่ตรงปลายๆตรงนี้ก็คือ ตรงที่มันอันนี้ก็จะเป็นแบบติดคีนะท่าสองก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นการแบบปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างไว้ ซึ่งจะทำให้ศัตรูแบบโดนล็อกไว้อยู่ในวงนี้นะ นี่เดี๋ยวทดลองให้ดูไอ้เพื่อนรัก เอ้ยไปไหนเนี่ยมันก็จะเป็นการล็อกศัตรูไว้แล้วก็ดึงกลับมานะโอมก็ทำให้เป็นท่าที่เอาไว้ให้ศัตรูหนีนะ
You have slain an enemy.
ถ้าโดนคลิปก็จะไม่มีอะไรมากโอเคนะสำหรับท่าสองท่าสามนี่ก็จะเป็นการพุ่งอย่างนี้นะอ๋อพุ่งไปก็แล้วก็จะเป็นการแบบอย่างนี้นะนี่อ๋อประมาณนี้เหมือนเป็นการทำให้ damage แรงขึ้นได้มั้งใช่ไหมเดี๋ยวดูดิปกติ85ไม่น่าจะเกี่ยวโอเคส่วนต่อมา ultimate ก็คือจะเป็นการแปลงร่าง ก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะ แล้วก็นี่นะ แล้วก็จะได้รับพลังโจมตี 50%นะ แล้วก็ผลฮิวเพิ่มขึ้น 45%ความเร็วเคลื่อนที่ 100%โอ้โห เรียกว่าแบบโหดเลยนะ นี่อย่างนี้เลย โอ้โหโป้มป้ามโป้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 มป้ามโป้ม flicker โยกกระหม่อมอย่างนี้เลยนะสำหรับเอสสวัสดีโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ตัวต่อมานะคือเคนนะ ความสามารถคือเคนมันสามารถแบบเปลี่ยนร่างได้ก็คือแบบร่างเงากับร่างแบบปีศาจนะ ถ้าเป็นร่างเงาเนี่ยก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนเป็นเวลา5นาที อ๋อ ก็คือหลังจากที่ไม่ได้รับความเสียหายเป็นเวลา 5 วินาทีอ่ะ การโจมตีและ skill จะสร้าง damage เพิ่มเติม 58%นะ ส่วนถ้าเป็นร่างปีศาจเนี่ยจะ heal 34%จากความเสียหายที่ทำแต่แชมเปี้ยนนะ คือตัวนี้ก็บอกแล้วว่าผมน่าจะต้องทำนานหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่ามันสามารถแปลงได้สองร่าง แล้วมันแปลงร่างนานเนี่ย รีวิวร่างปกติก่อนเลยกัน skill แรกก็เป็นการพุ่งเข้าไปใช้เคียวตวัด แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไอ้นี่มันจะเลือนนะ ลบ creep ออกไปก่อน โอเคนะ ก็จะเป็นการแบบ พุ่งไปแล้วก็ใช้เคียวหมุนรอบตัวอย่างนี้นะ
I learned from a young age to embrace the shadow.
skill 2ก็จะเป็นการแบบฟาดเคียวอันนี้นะ โป้ม แล้วก็เหมือนว่าท่านี้จะ slow ด้วยใช่ไหม ใช่ slow 90% slow เยอะนะ ท่า3ก็จะเป็นอย่างนี้นะกดแล้วจะเป็นอย่างนี้กดแล้วเราสามารถเดินไต่กำแพงได้นะ แต่ข้อเสียก็คือมันศัตรูจะรู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนเห็นไหมเนี่ยก็คือแบบมันจะแบบรู้นะว่าเราจะออกมาตรงไหน แต่ว่าเราก็สามารถใช้ในการแบบ ไต่กำแพงได้เพื่อเข้าหาศัตรูนะ และท่านี้ก็สามารถใช้อย่างนี้ได้ด้วยนะ เป็นไง โอ้โห ultimate นะครับก็คือจะเป็นการแบบเข้าไปในร่างกายก็ ควันออกมานะ นี่ ถ้ารอให้ระยะเวลาหมดก็เป็นอย่างนี้นะ ก็สามารถ อย่างนี้ได้นะ
I learned from a young age to embrace.
หรือว่า <coughs> โอเคนะเดี๋ยวผมเก็บให้ครบก่อนก็คือเราต้องเก็บให้ครบ2เนี่ยถ้าเราต้องรอให้ขีดนี้เต็มแล้วถึงจะแปลงร่างได้เดี๋ยวผมไม่เก็บกันแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเก็บนะเก็บขีดนี้ด้วยนะ ก็คือถ้าเป็นขีดสีแดงอ่ะต้องโจมตีระยะใกล้นะมันถึงจะเพิ่ม ถ้าสีฟ้าก็คือต้องเก็บด้วยการโจมตีระยะไกลอย่างนี้นะมันก็จะเพิ่มได้ ประมาณนี้นะ โอเคนะถ้าเราเก็บครบเนี่ยมันก็จะเป็นร่างนี้นะเดี๋ยวผมรีวิวร่างเงาก่อนเลยแล้วกัน แปลงร่างว้าอ้าวแล้วสีแดงหายไปแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม
Blade of Millennia exercises my will.
นี่นะร่างสีแดงเอ้ยร่างสีฟ้า ก็คือความสามารถในร่างสีฟ้าก็คือ ผมให้เวลานี้ นี่นะมันก็จะเป็นอันนี้นะถ้าเราโจมตีก็มันก็จะหายไปนะ
The light will not save you.
แล้วต้องออกก่อนนะ มันจะเป็นแบบ รุนแรง
Light offers no sanctuary.
รอนี่พอครบปุ๊บเราก็จะแบบโจมตีแบบ อย่างนี้นะแรงขึ้น ส่วน skill 2เอ้ย1ก็คือจะเป็นการนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเลย มันต่างจากเดิมไหมเนี่ย ก็ไม่น่าจะต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ ส่วน skill นี้คือเราสามารถกดได้เลยแบบสามารถขยับได้
The reaping begins.
คือ ร่างปกติคือเราต้องกดแล้วก็ต้องยืนอยู่กับที่สักพักหนึ่งก่อนสักแป๊บหนึ่ง แต่นี่คือมันสามารถปล่อยได้ทันทีเลยก็จะเป็นร่างเงาเรามาฟันแทน นี่ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะไปต่อไปก็ร่าง โอเคทุกคนดูเหมือนว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นร่างหนึ่งแล้วเราจะไม่สามารถกลับแปลงร่างได้อีก เดี๋ยวผมค่อยรีวิวร่างปีศาจท้ายคลิปเอาแล้วกันนะ โอเค ตัวต่อมาคือนูนูและวิลลัมนะ skill ติดตัวคือจะได้รับความเร็วในการโจมตีบาบาบานั่นก็คืออย่างนี้นะ เห็นไหมเราจะแบบโจมตีแบบเหมือนเป็นวงกว้างขึ้นนะ นี่นะพอหมดก็เป็นแบบอันนี้นะไม่ค่อยกว้าง นี่แล้วก็จะแบบกลายเป็นแบบกว้างอย่างนี้นะ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการงับแล้วดูดเลือดนะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดู รีวิวท่าสองด้วยเลยแล้วกันท่าสองก็เป็นการปั้นหิมะอย่างนี้นะก็สามารถกดอีกทีเพื่อเป็นการปล่อยได้ นี่เราก็สามารถทำให้มันใหญ่ได้ มาแล้ว ก้อนหิมะขนาดใหญ่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าท่าแรกมันดูดเลือด ไงฉันมาหาแล้ว เนี่ยมันก็จะดูดเลือดอย่างนี้นะ งำ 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 แล้วก็งำส่วนท่าสามก็เป็นการยิงหัวเลีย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  เลีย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  และทีเนี้ยรอบตัวเราขณะที่เราใช้ท่านี้รอบตัวเรามันจะเป็นแบบ เกิดการระเบิดน้ำแข็ง เนี่ยแบบนี้คือถ้าศัตรูอยู่ในระยะนี้พอดีก็จะโดนแบบ อย่างนี้นะโดนตึงเอาไว้ ส่วนท่าสามก็แบบโอ้ มันก็จะทำการดูดโล่นะ แล้วก็ระเบิดนะซึ่งท่านี้บอกเลยแรงมากเป็นการดูดโล่แล้วก็ระเบิด ตัวต่อมาครับก็คือเรเน็กตอนจระเข้ตัวนี้เลย skill ติดตัวคือเมื่อใช้ skill เนี่ยมันก็จะได้รับหลอดไอ้ตรงนี้มาเพื่อเสริม skill ให้โหดขึ้นนะ อ่ะรีวิว skill แรกเลยก็เป็นการปั่นอย่างนี้นะ ใช่ปั่นใช่ แล้วก็จะฮิวเลือด14หน่วยด้วยนะ คือถ้ามันเป็นขั้นอัปเกรดก็จะแบบ แรงขึ้นแล้วก็ฮิวมากขึ้น ท่าสองก็เป็นการ buff การโจมตีปกตินะเป็นการแบบฟันต่อเนื่อง2ทีแล้วก็ stun ศัตรูนะ skill 2ก็คือเป็นการพุ่งไปอย่างนี้นะนี่ พุ่งเหมือนจระเข้นะแล้วก็ถ้าโดนศัตรูสามารถใช้ได้อีกรอบนะอย่างนี้เลย ulti ของมันก็คือจะเป็นการแปลงร่างนะแล้วก็สร้างเหมือนเป็นพายุทรายรอบตัวอย่างนี้นะเฮ้ย นี่เป็นแบบร่างใหญ่ขึ้น แล้วก็จะทำให้หลอดพลังงานเราพุ่งแบบรวดเร็ว ขั้นอัปเกรดของท่าแรกก็คือก็ดูดเลือดมากขึ้นอะไรนะ โอเคท่าสองก็คือขั้นอัปเกรดคือฟัน3ทีนะ แล้วก็ เฮ้ยโอเค พอเป็นขั้นอัปเกรดของท่าพุ่งก็เป็นอย่างนี้นะก็ น่าจะแรงขึ้นแหละ เฮ้ยยาวายายาโอ้โหหล่อที่มาก จระเข้ยักษ์จระเข้ปี ตัวต่อมานะครับก็มีชื่อว่าเลนก้านะผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วย ส่วน skill ติดตัวของมันก็คือถ้ามันอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะแบบอย่างนี้นะ ทำให้เรา กดโจมตีกันแล้วก็พุ่งนี้ได้นะ นี่อย่างนี้เลยโคตรเท่ สามารถพุ่งเข้าไปใส่อย่างนี้ได้เลย ไม่มี cooldown นะ skill ติดตัวเนี่ย ทำให้เราสามารถกระโดดเข้าใส่ได้แบบรัวๆถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้นะ โอเค skill แรกคือจะเป็นการ buff การโจมตีปกตินะแล้วก็แบบนี่ แทงอย่างนี้เลย แล้วก็ขั้นอัปเกรดของมันก็คือจะเป็นการแบบนี่แรงขึ้นแหละ skill 2ก็เป็นการคำรามนะนี่คำราม ขั้นอัปเกรดก็เป็นแบบ ไม่รู้สิ มันจะเพิ่มความเร็วด้วยนะ ส่วนท่า3ก็คือเป็นการปาเชือกนะ ลดความเร็วศัตรู ขั้นอัปเกรดก็คือจะตึงไว้เลย ulti มันก็คือจะเป็นการล่องหนนะ แล้วมันก็จะมีลูกศรบอกนะว่าตัวศัตรูมันอยู่ไหน ทำให้เราสามารถแบบพุ่งไปใส่อย่างนี้ได้ โอ้โห ยา นี่ยาเนี่ย ก็คือแบบ นี่ศัตรูมันจะแบบ เฮ้ย มันมีพลังงานบางอย่าง แล้วก็เราก็จะโดนล้วงตูดอย่างนี้เลยนะ โอเค มานะทุกคน ผมก็ได้ร่างแดงแล้ว โอ้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการมารีวิวกันเลยนะ ได้แล้ว ร่างแดงก็คือ ความสามารถของร่างแดงก็คือสกิลติดตัวนะ ก็คือจะแบบจะฮิล 34% ต่อความเสียหายที่กระทำต่อแชมเปี้ยน ผมไม่รีวิวสกิลติดตัวแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มันก็ ท่าแรกก็เหมือนจะเป็นการดูดเลือดฮิลด้วยนะ ส่วนอัลติเมทก็ไม่ใช่อัลติเมท ท่าสองก็เป็นการงัดขึ้นนี่ ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ อันนี้ก็นี่ วีหลอกวิญญาณหลอกปีศาจหลอก อัลติเมทก็อย่างนี้เลย ก็โอเค จบแล้วคลิปนี้ See you again.